ครสั้น เอฟ ซี เรื่อง อยู่บ้าน vs ไปเที่ยว ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตอนอยู่บ้าน <sighs> คุณอย่านอนทับผม โอ้ยฉันก็อยากนอนเฉยๆอะนอนไม่ได้เลยเหรอ คุณนอนไปเลย เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวดีกว่า วันนี้ใส่ชุดอะไรเดียเอาชุดน่ารักน่ารักตะมุตะมิละกัน ชุดนี้แหละน่ารักสุดละ ให้คะแนนการแต่งตัวหน่อยสิ อะไรคนจะหลับจะนอนเนี่ย โอ้ โอ้แล้วคุณจะหลับทำไม ป่านี่ฉันไม่ได้หลับสักหน่อย <laughs> ตาโตเลยนะ ทำไมล่ะตาโตแล้วไปหนักหัวคุณเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยลืมเปลี่ยนชื่ออีกละ เออเดี๋ยวฉันไปแต่งตัวก่อนละกัน จ้า มาละ โหชุดสวยดีนะเนี่ย เออ ไป ไปตลาดกันเถอะ ไปซื้อปลามาย่างกัน โอ้ยปลาอีกแล้วนะ เปลี่ยนเมนูบ้างสิ ไข่ไหมล่ะ โอ้ย อืมเดี๋ยวว่าเป็นผักผัก โอ้ย อะไร อยากไปกินซีทรงซีฟู้ดอะ เฮ้ยมันแพงเดี๋ยวนี้ โอ้ยคุณนี่ เฮ้ย อาจกินแบบนี้แหละดีแล้ว โอ้ย ตอนไปเที่ยวแม่พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหม ไปไหนล่ะหนูเห็นคนอื่นน่ะเขาอัดอยู่ในบ้านเราอยากไปบ้างอ่ะ เขาอัดอยู่ในบ้านเราก็ต้องอัดอยู่ในบ้านสิ แม่ ต้องแบบแบบไปแบบไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวไปเที่ยว คืออะไรเที่ยว อ้าวแม่ไม่เคยไปเที่ยวเลยเหรอ ใช่เลยตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ยแม่ไม่เคยไปเลยเนี่ย หนูอดทนนี่ เดี๋ยวไปเที่ยวก็ได้เที่ยวเอง ก็หนูอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว อย่างอแง เฮ้ยไป ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวแม่พาไป ค่ะ เอ๊ะอารมณ์เปลี่ยนเลยนะ ก็ใช่ไงอ่ะมันจะอารมณ์ไม่เปลี่ยนนี่ เอาชุดนี้ได้ไหมแม่ได้เลยตามใจลูกเลยป่ะเดี๋ยวแม่ขอขายเค้กแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โถแม่ อะไรก็แป๊บแป๊บแป๊บอยู่นั่นแหละหนูไปกับพ่อดีกว่าโอเคจ้ะไปเลย เย้ อย่าลืมซื้อขนมมาฝากแม่ด้วยนะ ค่ะ อ้าวมันอยู่แต่บ้าน คุณปะ ไปซื้ออะไรกินกัน เค ปะ คุณฉันอยากกินร้านนี้ ไม่มันแพง คุณเอ้ย นะนะนะอุตส่าห์มาเที่ยวทั้งทีนะเนี่ย เฮ้ยแล้วกี่บาทล่ะอาหารอันนึงอ่ะ เออพี่คะ ว่าไงจ๊ะ เออหนูขอเป็น อืมอาหารอันสองสอง สองจานค่ะ เอาอะไรจ๊ะมี ข้าวผัดหมูกรอบแล้วก็ข้าวผัดไก่แล้วก็หลายอย่างเลยจะไปเลือก ในห้องเลย มีอะไรบ้างอะครับ อ๋อไปสั่งข้างในบ้านก่อนเอ้ยข้างใน ข้างใน ที่นั่งก่อนเลยอะเรียกที่นั่ง ไม่ค่อยมีคนเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยคุณนะใช่ อะไรเดีย เออโรสเต็ก orange cake ซากุระเค้ก กี้เค้ก อ๋อมีหลายอย่างเลยเอาราคาแพงสุดละกัน อันหนึ่งพันเลยโอ้โหคุณสั่งอะไรเนี่ย ก็เป็นสเต็กราคาแพงที่สุดไง แล้วคุณกินอะไรอ๋อกินนี้ ผมกินหมดก่อนคุณแน่ๆเฮ้ยกินเร็วก็ได้ เฮ้ยอร่อย อัดอยู่แต่บ้านก็อร่อยเป็นเหมือนกันนะ <laughs> ออน มาเที่ยว นี่เธอกินอะไรเดีย ฉันไม่รู้สิ กินอะไรดี ไปสั่งกันนะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันลองทำเออได้ฉันขอลองทำอาหารนะวันนี้วันจันทร์ เอ๊ะวันนี้วันเสาร์เขา เขาหยุดงานกันทั้งร้านเลยเนี่ยดูสิ เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่อ่ะเอ้ยดีดีดี ฉันไปดูข้าง ในดีกว่าว่ามีอะไรกินหรือเปล่า อืมแล้วฉันเข้าทางไหนอ่ะ อ่ะมาแล้วมาแล้ว เออทำอะไรกินเดียไม่มีอะไรทำให้กินเลย เดี๋ยวฉันไปทำที่ห้องครัว ไม่มีห้องครัวเลยหรอมีแต่ห้องเสิร์ฟเนี่ย ไหน อาหารกลางทะเลเนี่ย มีหลายอย่างเลยหรือ เดี๋ยวฉันลองทำดูนะกันนะไอ้เธอ ฉันจะทำฉันว่านะฉันยกมาจากบ้านฮะ โอ้แล้วจะมาเพื่ออะไรเนี่ย อ่า นี่เปล่าหรอกฉันเอามา ฉันแค่มาทำเฉยๆแม่ฉันทำมาฝากอะเธอ มีอะไรที่แม่ทำมาฝากบ้างฉันกินแล้วนะ โอ้น่าอร่อยอ่ะกินด้วยดิ ไม่อ่ะ โอ้ก็ได้ฉันดูใน โอ้ยหมดแล้วเหรอเปล่าแจงเอามา ไม่ เอามาคายออกมา ไม่กว่าจะได้ ฉันขอดูในกระเป๋าฉันบ้างสิ โอ้ของเธอน่าอร่อยดีนะเนี่ยได้นี้แหละเธอโอ้น่ากินน่ะกินด้วยดิ โทษของเธอไม่ได้กินนะคะ ไม่ให้ฉันกิน เธอก็โดนแบบนี้แหละโอ้ยขอกินด้วย แค่ชิ้นเดียวเองนะนะนะ ไม่ ตอนอยู่แต่บ้านอะไร เปิดเพลงฟังกัน อะไรล่ะ โอ้ยฉันนั่งเก้าอี้ไม่ได้ เดี๋ยวฉันมากินยาหน่อย ฉันมาดูโทรทัศน์เฉยๆอะ ปะโธ่เอ้ยง่วงมะ ง่วงเลย ฉันจะหลับละ อ้าวหลับละ แล้วฉันจะนอนอันไหนเนี่ย เหนื่อยมาก อานอน ฟีที่เรา ตัดมาตอนที่เด็กสองคนนี้พี่กินให้หมด ตอนไปเที่ยวก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน กลับบ้านกัน รอด้วยดีไม่ ฉันนอนอันนั้นเนี่ยฉันง่วงมาก เธอนอนไหน ฉันนอนริมเออก็ได้ฉันนอนตรงนี้ก็ได้ เย่ เปลี่ยนใจแล้วฉันนอนนี้ก็ได้ โอ้ก็ได้อะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสนุกกันไหมเอ่ยตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่เราต้อง บายบายกันแล้วนะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บมั่วมั่ว